ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ในพื้นที่นาของ อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ครับ อ่ามาพบกับเกษตรกรผู้ใช้ โฟร์ทรี ครั้งแรกเลยนะครับ อ่าขออนุญาตพ่อครับ พ่อแนะนำชื่อหน่อยครับ
ก็ทองอะ
ครับ พ่อทองเนาะ พ่อทองพื้นที่นี่กี่ไร่ครับพ่อ
ห้าให้
ห้าไร่เนาะ ห้าไร่นี่คือปีนี้เราปลูกข้าวอะไรครับ
เข้าสันปะตองหนึ่ง
ข้าวสัมปะตองหนึ่งเนาะพ่อเนาะ อ่า หลังจากใช้ โฟร์ทรี ครั้งแรกเป็นไงบ้างพ่อ
ก็รู้สึกว่าดีนะกะ
ดีนี่คือยังไงพ่อ
ดีก็เข้า
ประมาณ
คือว่าเข้าเขียวเข้า ใบตั้งดีเนาะ
อ๋อ เขียวใบตั้งดีนะ อันนี้ได้ข่าวว่ายังไม่ได้ใช้ยูเรียเลยสักกระสอบ
เออไม่ได้ใจเจ้ะ
อ๋อ ใช้แต่ โฟร์ทรี เนาะ แล้วก็
ใจ
ใช้ตัว ปุ๋ยนิดหน่อยแค่สอง สองกระสอบเนาะพ่อเนาะ
เออสองกระสอบ
สองกระสอบคือเป็นไม่ใช่ ไม่ใช่อ่า
ไม่ใช่ยูเรียมัน
ไม่ใช่ยูเรียเนาะเขาเรียกสูตรอะไร
มันเป็น สิบหกสาวศูนย์
อ๋อ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์เนาะพ่อเนาะ
เออนั่นแหละ
แต่ก็เขียวกว่ายูเรียเนาะพ่อเนาะ จากการที่ดู
เออเขียวอยู่
เขียวกว่ายูเรียใบตั้งครับ โรค นี่แทบไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ อายุนี่กี่วันครับพ่อ
ปลูกวันที่ สามสิบได้ ได้เดือนเดือนสองวันวันนี้เนาะ
อ๋อ เดือนกับสองวัน โอ้โห ดูนะครับ
เดือนกับสองวัน
ข้าวสวยเลยนะครับ เขียวเสมอกัน สุขภาพดีมาก ได้ข่าวว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วเนี่ย ตอนที่เรายังไม่เจอ โฟร์ทรี เนี่ย พ่อประสบปัญหาเรื่องอะไรนะครับ
เข้า เข้าบังงมอ่ะเข้าวัน
ข้าวไม่ก้มรวงเนาะ
เออเข้าบังงมลง
อ๋อ ไม่ก้มรวงก็เลยแบบ รวงมันน้อยด้วยเนาะพ่อเนาะ ครับ ปีนี้ก็เลยมาเจอผมเนาะ ตั้มวีรพล อยู่ในพื้นที่ของอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ได้มาแนะนำพ่อทองนะครับ ลองมาใช้ดูนะครับ ถือว่า ครั้งแรกในการใช้ พ่นครั้งแรกเลยนะครับ เขียวเสมอกันเลยนะครับ สวยมากเลยนะครับ โอเคครับทุกคนครับ พ่อลองฝากถึงทุกคนครับว่ามันดียังไงครับ ปลอดภัย
มันมันใจดีแบบว่า โรคก็ไม่ค่อยมีนะกะ
อ่า โรคไม่ค่อยมีเนาะพ่อเนาะ
เออโรคก็ไม่ค่อยมี โรคเป็น
ถือว่าปลอดภัยด้วยเนาะพ่อเนาะเป็นอินทรีย์เนาะพ่อเนาะ
เออ ดี
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันช่วงข้าวตั้งท้องแตกกอนะครับเนาะ ผมจะมาติดตามเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ทุกคนครับดูข้าวสวย สู้ลมเลยนะครับ
เออลมตีนี่